mombie
ลูกสี่ขวบจับดินสอไม่ถนัด วาดวงกลมไม่ได้ แม่ต้องกังวลไหม
แม่เพ็ญศิรินะคะ ถามว่าสี่
ค่ะ
ขวบแล้วค่ะ ยังจับดินสอไม่ถนัดเลยค่ะ วาดวงกลมไม่ได้เพราะไม่ชอบเขียนค่ะอาจารย์
ค่ะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้อะค่ะ ถ้าจะจับปากกาได้ถูกต้องเลยเนี่ยตั้ง หก ขวบนะคะคุณแม่อาจจะยังไม่ต้องกังวลเรื่องของการจับดินสอไม่ถนัดตอนนี้
อือฮึ
แต่การวาดวงกลมไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องค่อยๆฝึกค่ะ แต่ว่าก็คงจะต้องดูว่าเวลาแวดล้อมที่เราช่วยกัน หรือว่าเราอยากให้เขาเรียนรู้ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาไหน
อือฮึ
สมมุติว่าเขามีพี่น้องหรือว่ามันมีกิจกรรมอื่นๆร่วมในเวลาเดียวกันน่ะ เขาคงไม่สนุกที่เราจะต้องมามาเขียนแล้วเราก็รู้สึกว่าต้องมาเขียนนะนะถึงเวลาเขียนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
สำหรับเด็กวัยสี่ขวบเนี่ยยังไงก็อยากเล่นสนุกอยู่เพราะฉะนั้น่ถ้าเราทำกิจกรรมการวาดวงกลมนั้นน่ะมันไปประกอบกับกิจกรรมอื่นๆที่เช่นตุ๊กตาที่เขาชอบหน้าตาอะไรที่เขาเห็นแล้วเขาจะวาด
ใช อืม <laughs> เพิ่งเห็นข่าวที่เขาไปเขียนพระพุทธรูปอาจารย์
อา <chuckles>
อันนั้นไม่ดีนะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ค่ะอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เขาเห็นว่าสมมุติว่าอันนี้โดเรม่อนเนาะสมัยนี้สมัยคนอื่นไม่รู้ว่าชอบอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะเด็กตอนนี้ก็ลองดูซิว่าถ้าวาดรูปของสิ่งที่เขาชอบเนี่ยมันจะทำให้เขาอยากวาดวงกลมแล้ววาดวงกลมได้ดีหรือเปล่าเพราะถ้าเราตั้งหลักที่วาดวงกลมให้ดูอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะไม่มีความสุขแล้วก็ไม่อยากทำแน่ๆนะคะ
อ๋อ อือฮึ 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 เหมือนบังคับให้เขียนให้ดูอะไรอย่างงี้เนาะ เขาอาจจะรู้สึกไม่ชอบแต่ว่ามีอีกทริคนึงจากนักกิจกรรมบำบัดนะคะ
ใช่ๆใช่ ค่ะ
เขาบอกว่าการที่เด็กจับดินสอแล้วเขียนลงบนพื้นราบอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ อืม
บางทีมันต้องใช้กำลังของพวกแขนแล้วก็ข้อมือค่อนข้างเยอะ
อื มอืม
เพราะฉะนั้นวิธีการนะคะ แนะนำขออนุญาตยืมนะคะอาจารย์ <laughs> ไหนๆก็ไม่ได้ใช้นะคะ
จ้ะ <chuckles>
อันนี้นะคะ ถ้าราบแบบนี้นะคะ แล้วบางทีเด็กจะต้องกดอย่างเงี้ยเยอะอะค่ะ
อา
แนะนำว่าให้ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ
อา
หรือว่าอาจจะเอาพวกกระดาษอะไปแปะตามข้างฝา
อา
แล้วให้ลูกเขียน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 เส้นยุ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ตามข้างฝา สังเกตว่าทำไมลูกชอบเขียนข้างฝาไม่เข้าใจเลย เพราะว่าเขาใช้ข้อมือน้อยใช่ไหมอาจารย์
<chuckles> ก็เขียนง่ายอา
แล้วก็เอ่อแรงข้อมือเขามันจะถนัดกว่า เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ลูกยังไม่ยอมจับดินสอหรือว่าไม่ยอมขีดเขียนนะคะ
อืม
ก็ให้เริ่มจากผนัง อ่ะ เอากระดาษไปแปะก่อนก็ได้ หรือว่าให้ใช้กระดาษที่แบบว่าตั้งขึ้นนิดนึงอย่างนี้ แล้วก็จะเขียนได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็ค่อยๆกดให้มันราบลงอย่างนี้ก็จะทำให้ลูกฝึกการใช้ข้อมือได้มากขึ้น
ค่ะ อืม